กินข้าวเช้านะคะพี่น้องมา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  กินข้าวเช้ากันเด้อพี่น้องเด้อ อร่อยไหมคะ อร่อยไหมคะ เออ เออเออเออ โอ้ยวันนี้มืดฟ้ามืดฝน มืดอย่างใดเนาะวันนี้เนาะ จะมืดอย่างใดนะ มืดฟ้ามืดฝนมืดฝนมืดฟ้า ปลาทูนี่ ข้าวกับปลาทูไม่มีน้ำพริกกะปิ นี่จ้ะ ถึงอ่ะ เก็บอะเก็บอะเก็บอะ
กินให้มันเซงก็อิ่มยัง อืมกินให้มันเซงอ่ะข้าวเหลือคำเดียวกินเลย ข้าวเหลือคำเดียว อืม เป็นอะไร ทำไมอะไรตัวแปลก ข่าวเหลือคำเดียวเองอันนี้มาจัง ต้นข่าว มะนาวลูกเท่าไหร่นะถุงเท่าไหร่ลูกสิบบาท ห้าแสน เดี๋ยวยังเหลืออยู่นะ เดี๋ยวยังเหลืออยู่ ยังไม่ได้ทำกินเลย ไม่เป็นไร เป็นอะไร อันนี้จ่ายอันนี้จ่ายไป อันนี้ เดี๋ยวเราตังค์ให้เลย ตั้งหม้อก๋วยเตี๋ยว มายืมสตังค์ก่อน คุณแม่คุณแม่กินให้หมดเลยเหลือสองคำอ้าวอ้าว เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน อืม อืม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  อืม วันนี้วันอาทิตย์ วันอาทิตย์ คนเวรเขายังไม่เอาตังค์มาให้ สองคนนี่นะมีที่มนนะ เนี่ยแม่ใหญ่นะ มีคนใหญ่ คนคนนี้ ไม่ไหว ไม่ไหวไม่ไหว มากินต่อ กินต่อกินต่อกินต่อ ลอยไปเหมือนเดิมเนี่ย เอาตังยายออกไปลอยหนึ่งเด้อเนี่ยต้มก๋วยเตี๋ยว เออต้มก๋วยเตี๋ยว
โหพักแน่ โห
หัวเอามาทำน้ำแกงจืดเอามาทำน้ำแกงไงต้มน้ำก๋วยเตี๋ยวอ่ะ เออ วันนี้ซดก๋วยเตี๋ยวฮ้อนๆรู้ไหมคะ ซดน้ำก๋วยเตี๋ยวร้อนๆกระเทียมเจียวเราก็มีแล้ว กระเทียมเจียวแล้ว มันกินหลายๆเนี่ย กินหมดหลายมาเลี้ยงก็ได้กินอีกนะ มาเลี้ยงกินดูก่อน ถ้าบอกกินจะเอาให้แมว
เก่ง
ถ้าบอกกินจะเอาให้แมวแล้วเนี่ยลูกกระดูกลูกจิ้มเป็นติ่งนู้นน่ะกระดูกอ่อนกระดูกซี่โครงอ่ะ
อ่า
กินแล้วเนี่ย เนี่ยพักน่ะ พักไม่กินหลายๆ มีของให้กินกินกะ เมื่อ ตายแล้วมันได้กินนะอีแม่มากินข้าวเด้อนี่ก็มันได้กินนะ เขามีให้กินกินเตียวเตียว ยิบหน่อยหน่อย ว่ากินมื้อนั่นมื้อนี่มันต้องว่ามื้อแรงอ่ะมีอีกอย่างหนึ่ง มื้อเช้าเนี่ยกินให้อิ่มมื้อแรงก็มีกับข้าวอีกอย่างหนึ่งนะไม่ใช่ว่า เออกินแค่เนี้ยเดี๋ยวไปกินมื้อแรงเนี่ยมันต้องคิด ว่าเปลี่ยนกับข้าวใหม่มื้อแรงเปลี่ยนกับข้าวใหม่กลางวันกินก๋วยเตี๋ยว ต้มน้ำก๋วยเตี๋ยวเดี๋ยวกระดูกหมูไปใส่หม้อ รู้ไหมคะคุณแม่ ทำให้กินกินเตียวเตียว ไม่ให้อดไม่ให้อยาก หรือจะกินก๋วยเตี๋ยวร้านหน้าผักคะน้าตรงนี้ หืม หืม ร้านหน้าเส้นหมี่บอกไปเอาเส้นหมี่มาลวก ห่อสามสิบบาทกินได้วันค่ำ กินเข้าไปนี่กินกินเจียวเจียว อืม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  อ่ะปลาทูเหลือเป็นโต เหลือไว้ให้ไก่ตน เดี๋ยวมันจะให้หมาให้แมวบอกมึงเลย จะตู้ไว้โตนึง อืม เช็ดมือเช็ดมือ เดี๋ยวไปเอาน้ำมาล้างมือเอาเช็ดมือก่อน เดี๋ยวกำเจียวล้างมือ เช็ดมือเช็ดปาก ข้าวปลาทู เดี๋ยว เดี๋ยวน้ำมาให้กิน น้ำล้างมือ เอาล้างมือล้างมือ ล้างมือก่อน เอาฟันแช่ แช่เข้าไป แช่เข้าไป อืม ล้างมือล้างมือ ล้างเลย ล้างดีๆ โอ้ยลืม วันนี้วันที่เก้าลืมเลยอ่ะ ลืมเลย ลืมเลย ลืมแต่ลืมว่า เออเออ โอ้ย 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 กินข้าวคุณแม่อิ่มแล้ว อิ่มแล้วเนาะ แล้วจะไปตั้งหม้อก๋วยเตี๋ยวไว้กิน อ้าวว่าแล้วก็ไปว่าแล้วก็ไปพี่น้อง